Hamdi ชายหนุ่มชาวตุรกีที่ต้องการไปเรียนภาษาที่สหรัฐอเมริกา หลังจากที่เรียนจบปริญญาตรีที่ตุรกีแล้ว ซึ่งในเวลานั้นเขาก็ต้องใช้เงินเก็บรวมกับการหยิบยืมเงินจากครอบครัวเพื่อจะได้ไปในปี 1994 หลังจากได้เริ่มเรียนภาษาไปสักพักหนึ่งแล้ว เขารู้สึกว่าเขาต้องการอะไรมากกว่านี้ เขาจึงตัดสินใจเปลี่ยนเป็นเรียนต่อทางด้านบริหารธุรกิจแทน และหลังจากเรียนจบเขาก็ทำงานที่สหรัฐอเมริกา ช่วงที่ Hamdi อาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกา เขาต้องทำโยเกิร์ตทานเอง เพราะเขารู้สึกว่าโยเกิร์ตที่วางขายในสหรัฐอเมริกานั้น ใส่น้ำตาลเยอะ เหลว ไม่เข้มข้น ใส่สี และกลิ่นเยอะเกินไป ในขณะที่กรีกโยเกิร์ตที่เขาเคยทานที่ตุรกีนั้น จะข้น และไม่หวาน ไม่มีการปรุงแต่งใดๆ เรียกว่าเป็นอาหารสุขภาพอย่างแท้จริง และแล้วโชคชะตาก็นำพาโอกาสมาให้เขา โดยในปี 2005 เขาอ่านเจอประกาศขายโรงงานโยเกิร์ตเก่าของคราฟท์ ซึ่งไม่ได้ใช้งานแล้วณเวลานั้น และเจ้าของต้องการขายโรงงานที่อยู่ในสภาพเก่าอย่างเร่งด่วน ซึ่งทำให้ราคานั้นถูกกว่าปกติ เขาตัดสินใจซื้อโรงงานแห่งนี้ ทั้งๆที่คนรอบข้างต่างคัดค้าน โดย Hamdi ได้เขียนแผนธุรกิจขึ้นมาเพื่อไปกู้เงินกับหน่วยงาน SME ของสหรัฐ และได้รับการอนุมัติในที่สุด Hamdi ได้จ้างอดีตพนักงานของคราฟท์มาร่วมงานด้วย โดยเขาได้ใช้เวลาประมาณ 2 ปีในการทดลองและพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ให้ทุกอย่างลงตัวก่อนที่จะเริ่มต้นขายในปี 2007 และเขาต้องการที่จะพัฒนาสินค้าให้ถูกปากของผู้บริโภค เขาจึงเปิดรับฟังความคิดเห็นของผู้ที่ซื้อโยเกิร์ตของเขาไป โดยใส่เบอร์โทรของตนเองไว้ข้างถ้วย เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้บริโภคโทรมาแสดงความคิดเห็น หรือติชมสินค้าเขาได้ เพื่อที่เขาจะได้พัฒนาสินค้าให้ดีและตรงตามความต้องการของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม เขายังคงขายโยเกิร์ตได้น้อยมาก ใน 2 ปีแรก บางวันขายได้เพียงแค่ 30 โหลเท่านั้นเอง แต่เขาก็ไม่ย่อท้อ พยายามหาทางขยายตลาด โดยการติดต่อขอนำเสนอสินค้าให้กับร้านค้าและห้างร้านต่างๆมากยิ่งขึ้น จนกระทั่ง คอสโก้ ห้างขนาดใหญ่ของสหรัฐอเมริกาให้โอกาสในการวางขายโยเกิร์ตของ Hamdi หลังจากนั้น เส้นทางแห่งความสำเร็จของโยเกิร์ตแบรนด์ โชบานี ก็เริ่มชัดเจนขึ้น ยอดขายเพิ่มขึ้นเป็นสัปดาห์ละ 1.5 ล้านโหลในที่สุด ในขณะเดียวกัน Hamdi ก็ทำการโฆษณาออนไลน์ควบคู่ไปด้วย โดยให้เหล่าบล็อกเกอร์และเหล่าคนดังในโซเชียลมีเดียช่วยรีวิวสินค้าของเขา และทางบริษัทของเขาเองก็ทำการโปรโมทสินค้าของตนเองผ่านสื่อออนไลน์ด้วย จนปัจจุบันนี้ทางบริษัทได้ก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของตลาดกรีกโยเกิร์ต และเป็นเบอร์สองของตลาดโยเกิร์ตรวมในสหรัฐอเมริกา โดยมียอดขายล่าสุดอยู่ที่ 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 30,000 ล้านบาทต่อปี ปัจจุบัน Hamdi ได้ทำการผลิตสินค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นอีกมากมาย เช่น วีแกนโยเกิร์ต น้ำนมข้าวโอ๊ต กาแฟ เป็นต้น โดยสินค้าทุกตัวเน้นผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติ รสชาติหวานน้อย Hamdi เริ่มธุรกิจจากศูนย์ ไม่มีแม้กระทั่งเงินลงทุน ต้องกู้ยืมเงินจากหน่วยงาน SME เพื่อมาซื้อโรงงานเก่า ขายผลิตภัณฑ์แทบจะไม่ได้ในช่วงต้น แต่ด้วยความไม่ย่อท้อและเชื่อมั่นว่าตนเองผลิตสินค้าที่ดีสำหรับผู้บริโภค ทำให้ชาวต่างถิ่นของอเมริกาคนนี้สร้างธุรกิจกรีกโยเกิร์ตรายใหญ่ที่สุดในสหรัฐได้สำเร็จ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆ